เออร์ลิง ฮาแลนด์นะฮะคือยอดเพชฌฆาตที่มีสมญานามหลากหลายรูปแบบ บางก็เรียกเขาว่าปีศาจร้ายแห่งแมนเชสเตอร์ ยอดกองหน้าจอมันบู เพชฌฆาตยางมัดผมฮะแต่ว่าล่าสุดครับว่ากันว่ามันมีบางคนนะฮะได้เรียกฮาแลนด์ว่าเฮ้ยกองหน้าตัวตดแตกตดทีเหม็นหึงเลย เนื่องจากฮะเมื่อไม่นานมาเนี้ยมีการแชร์ข่าวข่าวหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นบทสัมภาษณ์ของลีออนโกเรสกากองกลางบาเยิร์นมิวนิกครับที่ระบุว่าฮาแลนด์เนี่ยไม่เคารพคู่ต่อสู้เพราะชอบแอบตดใส่คู่แข่งเป็นประจำซึ่งบทสัมภาษณ์ดังกล่าวครับก็ถูกแชร์เป็นวงกว้างฮะไม่ใช่แค่ที่ต่างประเทศนะฮะแต่รวมถึงประเทศไทยด้วยและในช่วงเวลาที่ฮาแลนด์เนี่ยกำลังโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นครับทำลายสถิติมากมายแบบนี้แต่ทำไมมันมีคนมาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นกองหน้าตัวตดแตกไปได้แล้วสัมภาษณ์นี้คือเรื่องจริงหรือไม่หรือมันเป็นแค่เรื่อง fake เท่านั้นครับมาหาคำตอบไปกับขอบสนาม INSIDE จ้ะก่อนอื่นครับเราต้องพูดถึงความยอดเยี่ยมของเออร์ลิง ฮาแลนด์ในซีซั่นนี้เสียก่อนนะฮะโดยขณะที่เราอัดเทปอยู่เนี่ยเขาลงสนามให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด 45 นัดซัดไป 51 ประตูรวมทุกรายการถือเป็นตัวเลขที่บ้ามากๆครับนอกจากนี้นะฮะเขายังทำสถิติเนี่ยเป็นนักเตะที่ทำประตูได้สูงสุดในศึกพรีเมียร์ลีกต่อ 1 ฤดูกาลครับหลังจากซัดประตูที่ 35 ในลีกช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้เนี่ย3-0 ครับแล้วก็ความเร็วความเฉียบคมและความแข็งแกร่งผิดมนุษย์ครับมันทำให้ฮาแลนด์ฮะได้เปลี่ยนพรีเมียร์ลีกให้กลายเป็นลีกบอลซะอย่างนั้นแถมยังทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ถึง3รายการอีกต่างหากครับทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเขาทำได้หลังจากที่เพิ่งย้ายมาซิตี้แค่ซีซั่นแรกเท่านั้นหลายคนก็อาจสงสัยนะฮะว่าสถิติการยิงประตูของฮาแลนด์มันโหดขนาดนี้ในวัยเพียง 22 ปีเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรบางทีอาจจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นหรือบางทีอาจจะเป็นการฝึกวิ่งเป็นกิโลกิโลเพื่อให้ตัวเองใช้ speed ได้เต็มที่ตอนที่เจอกับกองหลังหรือจะเป็นการฝึกทักษะการอ่านเกมที่ทำให้เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นฮะเพราะว่าล่าสุดครับในวันที่ 29 เมษายนเนี่ยบนโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปเหตุการณ์จากแมตช์การแข่งขันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นภาพจังหวะที่ลีออนโกเลสกากองกลางของทัพเสือใต้เนี่ยกำลังประกบฮาแลนด์ในกรอบเขตโทษแต่ทันใดนั้นฮะโกเลสกาเนี่ยหันหน้าหนีและเอามือมาปิดจมูกจากนั้นเนี่ยฮาแลนด์ก็หันไปหาโกเลสกาครับแล้วก็พูดอะไรบางอย่างโดยที่เอามือลูบท้องแล้วก็อมยิ้มไปด้วยเหมือนกับกำลังจะพูดแบบเฮ้ยโทษทีว่ะพี่หูรูดไม่ดีผมเลยตกเผลอตดอะไรประมาณนั้นฮะคือเหมือนคนจะตดใส่กันแล้วก็โกเลสกาเหม็นนะฮะโดยวิดีโอที่ถูกแชร์ครับมันประกอบเป็นข้อความของลีออนโกเลสกาครับที่สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเวลฮาแลนด์เนี่ยแม่งไม่เคารพฟุตบอลและไม่เคารพคู่ต่อสู้เลยเขาตดทุกครั้งตอนที่เราเข้าใกล้เขาเขาทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วเฮ้ยนักเตะอย่างฮาแลนด์ที่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำตดใส่คู่แข่งเนี่ยนะบทความและวิดีโอเนี่ยครับกลายเป็นไวรัลถูกแชร์ต่อไปทั่วโลกแล้วพอมันมีทั้งคลิปมีทั้งบทสัมภาษณ์เนี่ยแฟนบอลหลายคนก็เชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆครับไม่ใช่แค่คนแสดงส่วนบทสัมภาษณ์เนี่ยก็คงเป็นคำพูดของโกเลสกาจริงๆถ้างั้นครับลองมาดูความเห็นของแฟนบอลกันหน่อยฮะว่าพวกเขาคิดเห็นกับเหตุการณ์นี้อย่างไรอย่างพี่คนนี้ฮะเขาบอกว่า ผมรู้แล้วว่าทำไมฮาแลนด์ถึงวิ่งเร็ว เขาใช้ตดเป็นไอพ่น อีกคนนะฮะบอกว่าให้ตายเถอะ เขาตดแตก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกองหลังถึงรับมือเขาไม่ไหว ส่วนพี่ท่านนี้ฮะเขาบอกว่าฮาแลนด์ลูบท้องตัวเอง เพื่อจะบอกโกเลสกาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะตด แต่อีกหลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่อง fake ครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันคือบทสัมภาษณ์จริงๆ หรือเป็นแค่ fake story เท่านั้น ซึ่งเราก็พยายามสอหาครับว่าสำนักข่าวไหนบ้างที่เอาเรื่องราวบทสัมภาษณ์นี้ไปลงเล่น ปรากฏว่ามีแค่เดอะซันสปอร์ตไบเบิลแล้วก็เดลี่สตาร์ครับ ซึ่งเป็นสื่อที่ไม่เน้นจริงจังอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราว่ากันตามตรง ส่วนต้นทางครับที่เป็นคนลงบทสัมภาษณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงทวิตเตอร์ที่เอาไว้ทำมีมของต่างประเทศเท่านั้น ไม่มีสำนักข่าวใหญ่ๆกล่าวถึงเรื่องนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษหรือว่าเยอรมันก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นฮะเราสรุปได้เลยว่านี่เป็นเพียง fake story เท่านั้น ข่าวนี้ครับมันฮาได้ฮะแต่ว่าอย่าไปเชื่อนะฮะคุณลองนึกภาพนะครับลองนึกดีๆเลย สัปดาห์หนึ่งเนี่ยฮาแลนด์ต้องลงสนามกี่นัด เจอกองหลังกี่คน แล้วแต่ละเกมเนี่ยต้องดวลกับกองหลังกี่ครั้ง แล้วคนบ้าอะไรครับมันจะตดได้ทุกครั้งที่ไปเจอกองหลัง กางเกงในมันจะเปื้อนขี้เอานะฮะสรุปแล้วครับบนโลกนี้เนี่ยมี fake story มากมาย เช่นเรื่องราวของคริสเตียโน Ronaldo ในวัยเด็กที่มีเพื่อนจ่ายบอลให้แล้วพี่โดยิงนาทีสุดท้ายทั้งที่เพื่อนคนนั้นมีโอกาสยิงเองจนพี่โดได้เซ็นสัญญากับลิสบอน อันนี้ก็ fake news นะครับมันดูแบบโรแมนติกดูสวยหรูนะแต่ก็เป็น fake news หรือจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะที่บอกว่ากาก้าเนี่ยบีบคอแล้วก็ด่าแรนกิ๊กในเกมที่มิลานเจอกับยูไนเต็ดนะฮะแต่หลังจบเกมเนี่ยหูกาก้ารู้สึกผิดอยากขอโทษกิ๊กแต่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยให้กัตตุโซ่เนี่ยมาพูดขอโทษให้ สุดท้ายกิ๊กกับกาก้าก็กอดกันโอ้โหรักกันเลย อันนี้ก็เป็น fake story ครับ เพราะฉะนั้นฮะฮาแลนด์ตดใส่คู่แข่งเนี่ยก็จัดเป็นหนึ่งใน fake story เช่นกัน แต่สิ่งหนึ่งฮะที่เป็นเรื่องจริง อันนี้มาจากบทสัมภาษณ์จริงๆของเบนมีปราการหลังจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เคยระบุว่าฮาแลนด์เนี่ยเคยแอบหยิกเขานะระหว่างที่ทั้งคู่ดวลกันในสนาม ซึ่งมันก็อาจจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการปั่นป่วนกองหลังของฮาแลนด์ครับแต่ก็สรุปแล้วหยิกจริงครับแต่ว่าฮาแลนด์ไม่เคยตดครับ อย่างว่าครับโลกโซเชียลทุกอย่างมันไวไปหมดฮะทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างไร้ข้อจำกัด และบางครั้งมันก็มีเรื่องราวที่มันถูกใจแฟนบอลจนพวกเขาหลงเชื่อหลงแชร์เพราะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงสุดท้ายครับมันก็เหมือนเป็นการตกเป็นเหยื่อของคนที่สร้างเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูและชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับขอบสนามด้วยนะครับ